วิธีฝึกลูกกินนมแม่จากขวดนั้นสามารถเริ่มฝึกได้ที่ลูกอายุประมาณ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่ง เดือนครึ่ง หรือจะฝึกที่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อนที่คุณแม่จะกลับไปทำงาน วิธีการฝึกลูกกินนมแม่จากขวดฝึกแบบนี้ให้ลูกยอมกินนมแม่จากขวดได้ แนะนำคุณแม่ใช้จุกเสมือนนมแม่เพื่อให้มีความใกล้เคียงนะคะกับการดูดเต้านมของแม่ แนะนำใช้เป็นนมแม่ที่ปั๊มสดใหม่หรือว่าเอานมแม่นะคะไปอุ่นเล็กน้อยถ้าลูกของเรานะคะ ชอบกินนมแม่แบบอุ่นจะได้ feel เหมือนแบบดูดนมแม่จากเต้าเพราะว่านมแม่ที่ไหลออกมาจากเต้านะคะ ก็จะมีอุณหภูมิอุ่นเล็กน้อยนั่นเอง ปริมาณนมแม่อาจจะไม่ต้องใช้เยอะมาก อาจจะใช้ประมาณสักหนึ่งออนแบบนี้นะคะ เพื่อทดลองในการฝึกให้ลูกดูดขวดนมได้ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกนะคะ ยอมดูดนมแม่จากขวดได้นั่นก็คือต้องเป็นคนอื่นนะคะเนาะที่ไม่ใช่คุณแม่ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณตา คุณปู่ คุณย่านะคะเนาะหรือใครก็ได้ เพราะถ้าหากสมมุติว่าเป็นคนอื่นนะคะ ลูกจะยอมกินนะคะนมแม่จากขวดได้มากกว่า แต่ถ้าเป็นตัวของคุณแม่เองที่ฝึกนะคะเนาะลูกเองอะค่ะจะให้ความร่วมมือในการดูดนะคะนมแม่จากขวดยากมาก ถ้าไม่มีคนอื่นในการที่จะฝึกให้ลูกกินนมแม่จากขวดจริงๆนะคะ คุณแม่ค่ะอยู่กับลูกเพียงแค่สองคนก็สามารถที่จะฝึกลูกดูดขวดได้ แต่จะต้องเป็นท่าอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ท่าที่เหมือนคุณแม่เอาลูกเข้าเต้า อาจจะเป็นท่าที่ให้ลูกนะคะ นั่งหัวสูงตรงข้ามคุณแม่แบบนี้ แล้วก็ฝึกให้ลูกกินนมแม่นะคะเนาะในท่าแบบนี้นะคะ ลูกก็จะยอมกินนม ในช่วงที่เริ่มฝึกให้ลูกดูดขวดนมแรก ๆ นั้นนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาในการฝึกแค่วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ฝึกให้ลูกกินนมนะคะ ในเวลาเดิมที่ลูกเคยกินนมนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญบางคนก็จะบอกว่าฝึกตอนที่ลูกง่วงนอนนะคะ เพื่อลูกค่ะจะได้ต่อต้านการกินนมขวดนะคะน้อยๆแต่ควรเลี่ยงฝึกนะคะ ในช่วงเวลาที่ลูกหิวนมแม่แบบจัดๆหรือว่าช่วงที่ลูกง่วงนอนหนักมากนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้ความร่วมมือ และการฝึกเอาลูกดูดขวดนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แต่ถ้าทำทุกทางแล้วนะคะ ลูกปฏิเสธในการที่จะดูดนมแม่จากขวดนะคะ ไม่เป็นไรเลย คุณแม่สามารถที่จะให้ลูกค่ะกินนมแม่จากแก้ว หรือว่าป้อนนมแม่จากช้อนให้ลูกกินแบบนี้ก็ได้ แม่ทุกหยดมีคุณค่านะคะ หากช่วงเวลาที่อยู่กับลูกก็เน้นเอาลูกเข้าเต้า แต่หากคุณแม่นะคะ ต้องห่างลูกไปทำงานต้องเตรียมทำนมสต็อกนะคะเนาะ การได้เครื่องปั๊มนมนะคะ ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพก็จะช่วยกระตุ้นเต้านมของคุณแม่ได้ อาจจะเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปั๊มอย่างน้อยค่ะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หากอยากให้นมเกลี้ยงเต้านะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่ค่ะบีบนมด้วยมือตามต่อ จะเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมแบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ และนมแม่ทุกหยดมีคุณค่าสารอาหารเก็บรักษานมแม่ทุกหยดนะคะ ด้วยถุงเก็บน้ำนมที่มีคุณภาพ เลือกใช้เป็นถุงเก็บน้ำนมละมุนแบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ หรือหากคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ จะเลือกเป็นถุงเก็บน้ำนมละไมแบบนี้ก็ได้ค่ะ พิกัดสินค้าในคลิปนี้นะคะ จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ